สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ครับเรียกเขามาแล้วครับเอาละครับป้ายก่อนจะไปถึงบ้านหลานน้อยครับนี่ครับเลี้ยวเข้ามาครับถนนดำแล้วนะครับผม เข้ามาแล้วครับผมนี่ ป้าย คักขนาดครับพี่น้อง วัดอันนี้ครับบ้านหนองคูนะครับเห็นป้ายแล้วแวบๆครับ ทางขวามือนี่ครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมนี่ครับนี่นี่ นี่ครับ นี่ครับผ่านมาแล้วครับผม ตรงมาอีกครับ ตรงมาอีก นี่ครับบ้านหนองคูครับป้ายบ้านหนองคูนะครับ เลี้ยวซ้ายครับทางเข้าวัดหนองคูครับนี่ วัดหนองคูครับ นี่ครับ ป้ายแดงๆเลยครับ นี่ครับ ยินดี ต้อนรับครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนู่นครับบ้านน้องอุ้งอิงครับ นี่ครับใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ครับเพียงแต่บ้านครับ ใกล้แล้วครับผมนี่ครับถึงบ้านไปแล้วครับทุกคณะครับยินดีต้อนรับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคณะครับ บ้านฮักทุกหลังครับ นี่ถึงบ้านน้องแล้วครับ วันนี้น้องยังจะไม่ได้เข้ามาคาดว่าจะเข้ามาพรุ่งนี้ครับหรือดึกมือมือแรกนี่ก็ได้ครับมาจากโคราชอาจจะถึงนี่เช้าเช้าโอ้นู่นมีรถมามาลงข้างในด้วยนะ เราต้องจอดนี้ไม่ได้แล้วอืม
เดี๋ยวจอดชั่วคราว
นี่ครับ นี่ครับถึงบ้านแล้วครับ นี่ครับมาถึงบ้านน้องแล้วครับ ตอนนี้เงียบๆนะครับผม มีแต่คนนี่ครับมีคนตรวจงานนู่นครับ วันนี้สงสัยไม่มีงานทำครับ อือฮึ นี่ครับมี มีจอดรถแล้วครับพี่น้องครับ จอดตัวรถกันนี่ครับข้างๆครับทางขวามือของบ้านครับผม มีรถมาเริ่มจอดนะครับ มีเต็นท์มาลงเรียบร้อยครับ นี่ครับมีคนเริ่มมาจอดครับ มาพักมาเต็นท์มากางแบบนี้ก็ได้ครับ เผื่อใครกำลังจะขึ้นรถนะครับเตรียมเต็นท์มาครับ รถมาจอดไว้แบบนี้ครับ นี่ครับนี่มีสามเต็นท์แล้วครับเมื่อเช้ามีสองนี่มีหนึ่งสองสามมีสามครับ มีเพื่อนบ้านมาใหม่ครับ และผู้ตรวจการก็ไม่ให้พลาดสายตาครับ ตามไปทุกที่อ้าวโดโดไปเดินเดิน เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องครับ นี่ครับมีเต็นท์มีเรียบร้อยครับ มีมูแหละครับพี่น้องครับบ่าวโทนก็ เปิดไฟให้ครับ นี่อ้าวเจ้าโดก็
อะไร
ทีมหลังบ้านทำอะไรกินนอ
เสร็จหรือยังห้องน้ำน่ะ
มาดูเลย
ไม่งั้นก็เตรียมเสียมมาไว้เลยยี่สิบอัน
ไหนเสียม
ถ้าเผื่อขี้จะได้ขี้ง่ายๆ
ทำอะไรกินนอทีมหลังบ้าน
อย่ามาได้มีดจับป้าอยู่นี่
โอ้เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
เขาโดนของของเจ้าติดกันอยู่ก็เลยต้องมีด
เดี๋ยวช่องปิว นี่ครับมาทางหลังนี่ครับ อ๋อเพิ่นเอารองเท้ามาให้ใส่ครับเพราะว่าด้านในมันจะได้ สะอาดนะครับ เทสเทสก่อนครับ อ้าว เปิดไฟครับอ๋อใช้ได้แล้วครับ ชักโครกกดลงดีครับ ห้องน้ำสีชมพูนะครับผม ส่วนที่แขวนกระเป๋ายังไม่มีนะเพราะว่างานเร่งด่วนเหลือเกินครับพี่น้องครับ มีแต่เราพัดผ้านะครับ กระจกเงาให้ครับผม นี่ครับกระจกเงา น้ำใช้ ห้องนี้นะครับห้องนี้ ห้องนี้ก็ใช้ได้แล้ว สายชำระอาบน้ำได้ครับผม ที่วางสบู่นะครับ ราวพับผ้าครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทรศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม สำหรับบางคนเป็นอาจจะว่ามันมันไม่สวยงามนะครับตรงนี้ผมมองว่า เราก็ นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับลงทุนนิดเดียวครับ อืมลงทุนไม่เยอะครับ เรียบร้อยครับปิด ที่ปัสสาวะชายเรียบร้อยดีครับสวยงาม สนใจสร้างบ้านโทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับผม หรือถ้าต้องการสร้างบ้านก็ ทักเข้ามาใน เฟซบุ๊ก เลยครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ หรือแอดไลน์เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ได้ครับ คลิกตรง เพื่อนๆจากหมายเลขโทรศัพท์นะครับผม บรรยากาศครับ
หันเป็น
อันนี้คือหลังบ้านครับ ส่วนชุดหลักๆเพิ่นก็บ่ได้อยู่นี่ครับ เพิ่นเข้าไปวัดบ้านหนองคูครับ ที่นี่ก็ จะมีแต่แม่บ้านครับ อยู่ทำอาหารรอต้อนรับแขกครับ แล้วก็ ไว้กินยามมื้อแลงครับ นี่ครับทางมาห้องน้ำครับ แล้วก็เดินผ่านช่องนี้นะครับ เห็นพ่ออชิตาแล้วกึ่งเสือกไว้ให้แล้วครับ นี่ครับ เราก็เดินผ่านมาช่องนี้เลยนะครับ ให้เข้าห้องน้ำครับก็ผ่านช่องนี้เลยครับ จะมีป้ายห้องน้ำ ให้เรียบร้อยครับ นี่ครับมานั่งคุยกันตรงนี้ได้ครับ แล้วก็เข้าห้องน้ำก็อย่างที่บอกครับ สถานที่อย่างที่บอกไปครับ โอ้ งัวพอได้เนาะนี่เนาะ มาเล่นกันอยู่ตรงนี้ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ